หรือไม่จำเป็นเป็นความลับของเราไป
ได้ค่ะ อันนี้เป็นปลากระพงเหรอ
ทำเก็บไว้ก่อนไม่ได้ถ้าทำต้องติดไว้ก่อนค่อยเปิดเผยตอนทำเสร็จ
ตั้งแต่มีแฟนมือก็ไม่มีแรงอีกเลย
ว่า ของไม่มีที่มาตามหากันอยู่7-8 เดือน
มือไม้ไม่มีแรง
แต่ถ้าเกิดว่าพี่ระหว่างทำพี่ถ่ายด้วยเนี่ยคอนเทนต์มันจะ drop คอนเทนต์แล้วก็ละลายหายหมด
ชำ วันนี้ก็นะคะ
แล้วดีไม่ดีจะเกิดคู่แข่ง
อยู่ณศรัทธามากันเป็นคู่
คนที่เป็นในทุนเยอะกว่าพี่ที่เขามีเงินมากกว่าพี่เขาเห็นพี่จะลงใช่ไหม
ป่าอ้ำ
ผมอยู่ในภูมิอ่ะรู้ว่าของปลอม
ป่าอ้ำหล่อมากอันนี้ลูกชายป่าอ้ำนะคะ
เงินทุนเยอะกว่า
คุณกุล มองกล้องหน่อยลูก
ประกาศ
ยิ้มหน่อยลูกเอาร้อนร้อน
ไม่ต้องพูดเยอะ อะไรฮะ
ร้อนเหรอคะลูก
อะไรอ่ะ
เปล่าใช่
แกล้งหลานแกล้งหลาน
เอาตัดเสร็จแล้วเหรอขอบคุณค่ะ
ไม่พี่ต้องลุยไปเลยแล้วออกมาตอนที่มันเสร็จ
ตั้งแต่มีแฟน แขนก็ไม่มีแรงอีกเลย
แล้วเป็นแบรนด์พี่แล้วเรียบร้อย
ขอบคุณนะคะ
หรือว่าวันนั้นเป็นวันแรกที่ไลฟ์ขายแต่ว่าเวลารายการเรียกสัมภาษณ์อะตัวเลยว่า
ทานเยอะๆนะ
คอนเทนต์ทุกอย่างเก็บไว้ก่อน
เราควรค่อยๆถ่าย story ได้ไหมว่าเราตามล่าของหม่ำที่อร่อย
อยากกินอันนี้อ่ะ
ดีไหม
อยากกินอันนี้
ถ่ายไว้ก่อน หรือไม่จำเป็นเป็นความลับของเราไป
ได้
ไม่
อันนี้เป็นปลากระพงเหรอ
ทำเก็บไว้ก่อนไม่ได้ถ้าทำต้องติดไว้ก่อนค่อยเปิดเผย
ตั้งแต่มีแฟนมือก็ไม่มีแรงอีกเลย
ตอนทำเสร็จ ไม่มีที่มาตามหากันอยู่7-8 เดือน
มือไม้ไม่มีแรง
แต่ถ้าเกิดว่าพี่ระหว่างทำพี่ถ่ายด้วยเนี่ยคอนเทนต์มันจะ drop คอนเทนต์แล้วก็ละลายหายหมด
ชำ วันนี้ก็นะคะ
แล้วดีไม่ดีจะเกิดคู่แข่ง
อยู่ณศรัทธามากันเป็นคู่
คนที่เป็นในทุนเยอะกว่าพี่ที่เขามีเงินมากกว่าพี่เขาเห็นพี่จะลงใช่ไหม
ป่าอ้ำ
ผมอยู่ในภูมิอ่ะรู้ว่าของปลอม
ป่าอ้ำหล่อมากอันนี้ลูกชายป่าอ้ำนะคะ
เงินทุนเยอะกว่า
คุณกุล มองกล้องหน่อยลูก
ประกาศ
ยิ้มหน่อยลูก
ไม่ต้องพูดเยอะ
เอาร้อนร้อน
อะไรฮะ
ร้อนเหรอคะลูก
อะไรอ่ะ
เปล่าใช่
แกล้งหลานแกล้งหลาน
เอาตัดเสร็จแล้วเหรอขอบคุณค่ะ
ไม่พี่ต้องลุยไปเลยแล้วออกมาตอนที่มันเสร็จ
ตั้งแต่มีแฟน แขนก็ไม่มีแรงอีกเลย
แล้วเป็นแบรนด์พี่แล้วเรียบร้อย
ขอบคุณนะคะ
หรือว่าวันนั้นเป็นวันแรกที่ไลฟ์ขายแต่ว่าเวลารายการเรียกสัมภาษณ์อะตัวเลยว่า
ทานเยอะๆนะ
คอนเทนต์ทุกอย่างเก็บไว้ก่อน
ช่องใคร
TikTok พี่แพรรี่ครับ
โอเคอุ้ยทำไมฉันสวยอย่างนี้ล่ะ
เดี๋ยวคุณแพรรี่อาจจะถ่ายกับน้องได้ไหมครับว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยว
อะไรคะ
อ่ะ
ตามมานะครับทุกคน
ตามมาไหนช่องใคร
TikTok พี่แพรรี่ครับ
โอเคอุ้ยทำไมฉันสวยอย่างนี้ล่ะ
เดี๋ยวคุณแพรรี่อาจจะถ่ายกับน้องได้ไหมครับว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวอ่ะ
อะไรคะ
ตามมานะครับทุกคน
ตามมาไหนช่องใคร
TikTok พี่แพรรี่ครับ
โอเคอุ้ยทำไมฉันสวยอย่างนี้ล่ะ
เดี๋ยวคุณแพรรี่อาจจะถ่ายกับน้องได้ไหม
ไม่ค่อยจะตื่นนะเธอขมิ้นค่ะขมิ้นดูกับข้าวเยอะมาก
โอ้ยกับข้าวน่ากินมาก
ถ่ายกับข้าวที่ถ่ายคนทำไมล่ะคนดูน่ากินกว่ากับข้าวเหรองงมากผู้ชายถ่ายเราไม่ถ่ายกับข้าวแสดงว่าเราน่ากินกว่าอาหารเหรองง
นี่นะครับ
เยอะมากอันนี้ไก่กอแลนะอันนี้ต้นฉบับเลยต้องเราไม่ต้องไปถึงยะลา
แล้วมีแพรรี่กออะไรไหมอยากกิน
ไปกินเถอะ
เธอ
อะไรคะ
วันนี้เรามากินข้าวที่ไหนครับ